ตำมาใส่มะเอิกนี่ทุกคนไม่น่ามักมักกินมะเอิกนี่นะ แบบบ่มักให้มันตำแรกไล่ขนาดตำแบบยั่วๆนิดนึงแล้วก็กินจังซี่นะ แซ่บดี ตำมะฮุ่งแล้วคิดคิดคิดฮอดตอนอยู่บ้านทุกคนเอ้ย อยู่บ้านหั้นนะตำมะฮุ่งกินตลอดอยู่เฮือนน่ะนะ ขี่หมดทิศกลับบ้านก็ยังเลื่อยน้ำมันนะ ชึบ ตำเลยเนาะ หอมหอม นี่ หอมหอมปลาแดกทุกคน
โครงการเดือนหนึ่ง
บอกพ่อเฒ่าออกกำลังกายพ่อเฒ่า ค่อยมอบอันให้เจ้าคุดอัน <laughs> กำหนดสองเดือน
แซ่บเนาะโอเคนะ
เฮ้ย เจ้า
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคน
ปิ้งก็แซ่บอ่ะ แซ่บระบบอันแซ่บเลย
ต่อจากอีพีที่แล้วทุกคนเนาะตอนนี้ก็คืออ่าพากันขึ้นมาพักช่วยละเดี๋ยวสิมาเกี่ยมอ่าเฮ็ดแนวกินเพราะว่า
เข่งผันเลยเข่งเลี้ยง
สิฮอดสิบสองโมงแล้วทุกคน แต่ก็ยังรู้สึกว่าคือว่าบ่ค่อยอยากเข้าปานใดเพราะว่าหาก็กินข้าวมา เออเดี๋ยวสิมาเฮ็ดอ่า ให้คูณเอาอิหยังมาเกาะ ปลา
อ๋อปลาเค็งอย่างนี้นะ
เอาปลามาทุกคน แกงป่าใส่ผัก แกงใส่ผักนี่บ่แม่
อืม
แกงใส่ผักนะทุกคน ใส่ขิงเด้ คิดว่ามันแซ่บปานนั้นเลย
โอ้ ลืมหัวจิ้งไข่
ตำบักหุ่งอยู่ว่ะ
ตำเลยเนาะ ตำหมูหุ่งปิ้งป่า
เอาแม่ว่ายังไง
เอาก็
เอาเลยนะเป็นไข่ปะ
ฮัดชิวโอ้ย
ขึ้นรถขึ้น
รู้ที่ไข่ปะ
จำชิวเลย
เออโอ้ย
มีมีตัวเดียวเหรอ
แกะทอง ทางมอกอกมอแกง
คือสิเป็นบัตรอีกแล้ว
โอ้ย
นี่ทุกคน ซ้อมผักแกง ตัวปลา
เอาหน้าใบนี้ก็ใส่อันเก่า
<coughs> ปลาปลานี่คือมันเป็นองค์รวมดีแท้เข่ง
ตัว ตัวมันใส่ลายย่างอีกตัวนั้นจักอันเดียวตัวอันเดียว
ปลาเข่งทุกคน เป็นองค์รวมดีขนาดปลานี่
โอเคนะเดี๋ยวไปหูนั่ง
หม้อแกง
โอ้ยมีเจอแล้วบ่ เกาะแล้วแม่ ลูกชายห้ามเอาฟืนเมื่อบ่
อืมหม้อแกง
แม่นแม่
แกงทุกคน มี
โอ้ย
ไส้มะเผ็ด
มันเป่าจะ
อ่า
เอาโลด
หม้อซีไข่แล้วก็ขิงอ่อน หอมขิง
เติบนึงไม่อุดควันที่จะ
โอ้ฟืนมายาทุกคนเลยไหม้ไวมืดไวขนาด มาเดี๋ยวมาป้อมหุงไว้ก่อน
เอาโป๊ะอะไรส่วนอย่างหมดทาง
ปิ้งปลา เอาบ่เป็นปลาล้างน้ำวะ
ปลาขี้ลาม
ปลาขี้หลาม คือสิมีกลางร้านปลานี่เนาะ
เบอร์เว้าแล้ว
มือมือได้ว่ากินปิ้งปลามือมื้อซืนเนาะกินปิ้งปลาไปดำปลาไปปลาสิบสามตัว
คือบ้านเฮานี่ต้องได้กินปลาตลอด
เป็นไงคะเบิ่งตัวแมวบ่นะ
ก็บอกคนอายุยืนใช่ไหม
ใช่มันตุยพี่ขนาดนั้นตัวแมวนี่เนาะ
งามเนาะ
ตัวสีขาวน่ะงามตุยพี่
อือตัวนี้งาม
ตัวนี้งามแต่มันบ่ตุย
ตัวผู้ดิ
เนาะตัวห้าตุยดีขนาดเลย
คืออัน มันให้ใช่ไหม
หาอยู่หากินได้เพิ่น
คืออยู่อะนะเนาะอ้าว อ้าวเลี้ยงอ้าวมาตอกแล้วบ่จุ่มน้ำมันเนาะ
มาคน ฟักมะฮุ่งก่อนตำมะฮุ่งอีกแล้วมื้อนี้นะกินตำมะฮุ่งเกือบทุกวันเลย
ได้ตัดเอาจากลำงามซื่อๆเนี่ยนั่นน่ะ
เข้ามาในสวนยางแล้วเย็นเย็นคนตอนตอนอยู่นอกคือว่าร้อนร้อนนะ
ไอ้ห่าวตากเครื่องคักก็
พอเข้ามาในสวนยางแล้วเย็นขนาดเลย
เนาะ
เดี๋ยวบอกกินข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งหน้าเดี๋ยวสิลงไปอันนะทุกคนสิลงไปเบิ่งเฟืองไว้เพราะว่าเรามีแผนว่าสิเข้ามาเฮ็ดแล้วเฟืองโอ้ย
โอ้คุณ โอ้โอ้โอ้
โอ้ตัวแมว
จะลุ่มอยู่
ตัวแมวญาติป่าแมวญาติป่า
ว่าดึงกันไว้เลย
ฉันว่าเขาว่ามันอันหากินไหมมากินอยู่บ่อนนี่ปะนี่น่ะ
ไล่มันนี่ไล่มันนี่
อือปลา
ยังลำบากได้ดึงไปจนได้ได้
<laughs> ดึงออกเฮียไปคนเลยเขาว่าเพิ่นหายนะถ้าว่าตัวใหญ่กว่าหมู่กินหายกว่าหมู่อีกไปสั่งขนาดใดมาแต่โดนก็บ่ได้มาแล้วคนเลยบ่ห้ามื้อว่างบ่มีจักเทื่อมันก็จะเอาตัวงูเอาหยังมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงอยู่กลางนานะคน
ไปถ่ายตอนเจ้าเลี้ยงมันนะคะ
ถ้านอน เนาะ
เออถ่ายตอนคนยามมัน
<laughs> ยำบ่อนคาสนามตินะ <laughs> นอนยามนี้คักได้ทุกคนเลยมันแบบว่าอากาศมันเย็นอากาศมันไดหั้นนะถ้าเอาคันนอนก็เอาเต็นท์มาเลยมานะมันจั่งบ่หนาวแรงเพราะว่าอันตอนนี้คือหนาวหนาวทุกคนบ่ไปกรีดยางมื้อเช้าน่ะป๊าดจนว่าหนาวสั่นเลยแบบอ่าไปกรีดยางหั้นนะจนว่าได้นุ่งเสื้อยาวใส่เบิ่งกรีดไปสองสามแถวเริ่มแล้วเดะบัดนี้น่ะเริ่มร้อนแล้วได้เริ่มอันเริ่มอยากแก้เครื่องออกแล้วเดะบัดนี้ซ้อนทั้งโส้งซ้อนทั้งเสื้อเลยสองสามซ้อนคิดไปคิดมาแล้วร้อนออกร้อนออกเลยบัดนี้เดี๋ยวคนฝากมะฮุ่งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวไปตำเครื่องเกี่ยมกันเพราะว่าเราแกงปลาแกงผักแป๊บแป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้วทุกคนแกงปลาแกงผักอะนะมันมันบ่ได้ท่าโดนเนาะสิบสองโมงปลายนี่นะตอนนี้พอดีพอดีแล้วพอดีเกือบพอดีหิวข้าว ทุกคนมาตำเครื่องกัน เอ้ย
เผ็ดเผ็ดดิบก็มีเผ็ดแห้งก็มี
ไม่เป็นแห้งจังเสีย
โอ้มีนาเอ้ยแม่ลืมลูกว่า
ลืมยัง
ลืมกะปิ
ไม่หรอวะ
อืม
มืดแล้ววะพี่โอ้มันมืดจะโดนพุ่นบ่
อืม เมื่อแต่โดนพู้นแหล้วบ่ได้ใส่ไล่เทื่อละ แม่ตำข้าวโพดก็บ่ได้ใส่เลยลืมเนาะโอ้ย คิดอยู่
บึกไอ้อู้ไปตำอันตำมะฮุ่งให้ไอ้ตุ้ยกินมืออันมือไปอันนั้น
บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลาย
เผ็ดแท้เผ็ดว่ะ
เอาอันเอาต้นปลาแดกนี่เสริมแทนอันกะปิ
กินกินตำมะฮุ่งแล้วพัดไปกินน้ำซะได้วันนี้กินน้ำเย็นซะได้แห้งเผ็ดก็อีก
แต่สุว่าได้ว่ากินน้ำเย็นแล้วสิดีเผ็ด
แป้งนัว แห้งเผ็ด
แห้งเผ็ดเด้อ
อันน้ำตาลจะไม่นี่วะ
เออ
นี่จะเนี่ยก็ยังมดเข้าอยู่ สร้างสรรค์คนมดอันนี้นะมาเข้าน้ำตาลนะ
ป้ามันกูจะพูดดีเลยนะ
แป้งนัว ตามเครื่องก่อน
ตอนแรกเผ็ดชอบทำตอนชั่วชั่วชั่ว
เออ ตายตามกันทุกคนเลยสะเทือนหมด เรียบร้อย โอ้ย หูเห่ากันทุกคนนี่ มีดก็เข้าเกินไปแต่เส้นหูแต่เสียกว่านั้น <laughs> เส้นหูแอนเต้นอยู่เลย ไม่คุณเก็บมาเอิกมาอีก ตามมาเส้นมาเอิกเนี่ยทุกคนไม่น่ามากมากินมาเอิกเลยนะ แบบมามักให้มันต่ำแรกไล่ค่ะนะต่ำแบบยั่วๆนิดนึงและกะกินจังสินะ แซ่บดี ตำมะฮุ่งแล้วคิดคิดคิดฮอตอนอยู่บ้านทุกคนเอ้ยอยู่บ้านนะตำมะฮุ่งกินตลอดอยู่เหือนนะนะ ตอนอันนั้นเนาะตอนยังเอ่อตอนตอนยังเรียนปีสองปีสามอะนะ มันมันศุกร์ตอนแรกแล้วกลับมาบ้านเด้ เพราะว่าช่วงเรียนช่วงแบบอ่า บ่ได้ฝึกงานนะ อยู่ฮอดอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์ตอนเช้าแล้วก็ไปจังซี้นะเอออันมื้อมื้อที่ตอนตอนเอาแรง ตอนเอาแรงแล้วก็มื้อนะ มื้อหันตอนนั้นหัน ยังยังยังขอเงินนำแม่แม่ตู้อยู่ได้ ได้เท่าไหร่วะ อาทิตย์หนึ่งทุกคน อาทิตย์หนึ่งแสนกีบ แสนกีบถืออยู่ประมาณอ่า คันไล่เป็นเดี๋ยวนี้ทุกคนเนาะ แสนกีบประมาณอ่า อ่าร้อยร้อยหนึ่งกับหกหกสิบเนาะ ร้อยร้อยกว่าบาททุกคนหนึ่งเอออ่าร้อยกว่าบาทอาทิตย์หนึ่ง เฮ็ดทุกอย่างเองเติมน้ำมันน้ำมันเอง เลิศเกินไป <laughs> แต่ยังอยู่ได้ได้เพราะว่าเขาเอาแนวคู่อยู่แนวกินเมื่อนำเด้ มักหุ่งบ่ อ่า เป็น ซีนเป็นป่าอย่างซี้นะทุกคน เอาไปนำเมิดเลย เอาแบบกินเอาไปกิน เก็บผักเก็บเอยเนาะเพราะว่าอยู่สวนอ่า พอตูเพิ่นจะปลูกเป็นอ่า เป็นผักบ่เป็นอ่ามักฮุ่งแล้วก็มีมักไม้มักม่วงอย่างนี้ค่ะนะแต่ว่าเอาไปอยู่บ่ฮอดทิศทุกคนเลยเพราะว่าเราเอาไปดนบ่ได้ เราบ่มีแบบเป็นตู้เป็นหยังนะ เอาไว้ก็ประมาณ สองสามมื้อสินะ พอเฮ็ดกินข้าวแลงได้แต่ว่าตอนตอนเช้านี่ก็ บ่ทันกินทุกคนเพราะว่านอนบ่ตื่นเด้ <laughs> ได้กินอีเทื่อก็ประมาณตอนแลงไปแหละ ส่วนตอนสวยตอนเนี้ยก็ไปหากินอยู่โรงเรียนจังซี่นะ ตะกี้ข้าวเปียกถ้วยหนึ่งสิบพันกีบ ถ้วยสิบพันกับถ้วยมีถ้วยหกพันแปดพันวะ คือนะทุกคนแต่ด่วนนะ เดี๋ยวนี้เอ้ยสิบพันกีบซื้อหยังก็บ่ได้แล้ว สิบพันกีบนะซื้อซื้อหยังก็บ่ได้นะ ซื้อได้แต่อ่าน้ำน้ำตุกหนึ่งกะ ตุกห้าพันละ <laughs> ตะกี้หันข้าวเปียกเฟิร์นถือถือ ไปกินอยู่ข้างโรงเรียนนะนะ เงินแสนกีบมันทุกคนอยู่ได้อ่ะ อยู่ได้เป็นที่ทุกคนขึ้นมาละ เติมน้ำมันสิบสามพันกีบนะขี่หมดทิศกลับบ้านก็ยังเหลืออีกน้ำมันนะ ชิบ ทำเลยเนาะ หอมหอม นี่ หอมหอมปลาแดกทุกคน เห็นปลาแดกอะไรนะ ปลาแดกแม่คุณซื้อมันนำเข้าเจ้าอ่ะ โอ้ตัวนี้เป็นแม่คุณเฮ็ดเองตัวนี้นะปลาแดกตัวนี้นะคนกินแห้งแห้ง ตอนตอนดมกินซื่อๆแล้วคือว่าเป็นเหม็นๆทุกคนละบาดอ่ะ บาดเราใส่ตำซะอย่างนั้นคือว่าหอม ว่ามีนาเป็นคนบ่ค่อยมักกินปลาแดกดิบ ไม่ค่อยชอบปลาแดกดิบ อืม มาแรงกับไม่น่าเฮ็ดคลิปอีกแล้วทุกคนเอ้ยมื้อแดงนี่นะ นัดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด TikTok <laughs> พอสิมีคนในเบิ่งอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ะมีนัดกัน เฮ็ดในกับปวดหัวตลอดเลย อืมเดี๋ยวซิมก่อน มามาซิมมาซิมมาซิม มาซิมดูกันนะคะ แซ่บอยู่ คือว่าเป็นจังอืม ลืมใส่บักนาว ตายแล้วทุกคน ทำยั่วก็แท้ว่าลืมใส่บักนาวไหม สะอ่อนขนาดเลย แต่ว่ากระซุ่มเลยเพราะว่าอ่ะเราใส่มะอึกลงไปเนาะทุกคนเนาะ มะนาวไร้เม็ด มะนาวไร้เมล็ด ใส่ปลาน้ำปลาแดกอีกหน่อย นี่ หอมชื่นใจอ่ะ เดี๋ยวเอาตัวซะอีกจักตัวซะ นี่ เลย เป็นนัวนิดนึง โอเค ยกยกยกเลย อืม แซ่บๆ เอาละ แซ่บละ ใส่ใส่ซอสจานนึงอะ ใส่จานน้อยนี่จานนึงอ่ะ หอมขนาดทุกคนหอมปลาแดก ปลาแดกดิบไหม ใส่ตับแล้วหอมหอม ตำปูปลาร้า เอาเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน อันนี้ผักกับนี่ได้ทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งแกงเดี๋ยวมาเบิ่งแกง แทนนี้โอ้ยป่ามันจะเสียขนาด อืมดมดมกินดมกินทุกคนป่าป่ะเดี๋ยวไปล้างผักเดี๋ยวไปตักแล้วก็กินข้าวกันปลาน่าจะสุกละ มาทุกคนกินข้าวกันปลาสุกละ อืม
เอ้า เจ้าเราจะได้กินเบียร์
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
นะ
โอ้หอมขี้งอะแถวมา
กูอยากกินแล้วปิ้งปลา
โอ
โอ้ยโอ้ย้เอ้ย
ย แถวนั้นมีแต่เนี่ยเจ็บอะแถวว่าเนาะเมื่อกี้กระเป๋คาดละเอามาตำหัวหัวแตกปะนี่เมื่อกี้ลั่งหัก
เนาะ เป็นสั้นระบบเหือเที่ยงนะบอกว่าเฮ็ดสูงๆเด้แต่โอ้
ก็ได้ก้มเนาะ
อืม
เหมือนเคารพนับถือ
<laughs>
อ้าว ยางขึ้นมาวับวับลืมมาทุ่งเขาเนาะ
อืมหอมหอมทุกคน นี่
ไม่เรื่องก็เฮ็ดคือขึ้นหลวงสูงบ่ได้เฮ็ดคุ้ม
<laughs> ปลาป่า ตัวเบลเลอร์เลย
ค่อยไปทางเฮือนครัวกะตำมาทางพี่กะตำ เหมือนว่าตัวเองเตีย
หอมหอมขิงอ่อนกับ
ส่วนผู้จอยแห้งไข่
หอมปลาแหลก
คันคันเราเฮ็ดอยู่บนสวนยาง ขึ้นตั้มๆหนึ่ง
เอฟเฟสหนึ่งบ่
ยืนจนบ่ได้เออ เที่ยงในก็คือกันนั่นแหละ อืม
มาเลยต่ำเลย
ตำนี่คือตำพ่อมันก็ตำตั้งแต่เทื่อ
ตำตลอดนะคะ
เลือดจืด
โอเค ไป กินข้าวกัน
เอากินข้าว
ผักกับผักกระถินเป็นตาเสียมากมักกลับมากันนี่
เอาแกก็คือก็จะมาให้หูซื้อตี
เดียว แม่นว่าเขายกกันไว้จังสิวะ
อืม
เป็นตากินอยู่ปลาเข่งอันนี้
จ้าแซ่บอยู่ด้วยล่ะ
มาซีเลี้ยงปลาเข่งอันนี้เลย
สิเบิ่งไอ้ตัว
ขุดนอง
เพชรจะบ่
เกิดแล้วได้โครงการ
ยังมาเด้
เออครับ
ดีคักว่ะ ลูกนึกอู้ตั้งเหมือนกันเนาะ
เขาบอกอะไรเห็นเขาบอกอะไร
ไอเพชรมันกินยาก ถามกินได้บ่มันก็กินได้แล้วมันหูดับจนกินยากแบบนี้
เขาบอกอะไรเขาบอกอะไร
นั่งอยู่นอกคนน่ะ
ซีมดูตอนป่านี่ มันจะเลี้ยงป่านี่นี่แหละตอนมันออกหลายดีแล้วมันก็ใหญ่ไปพร้อม
เลี้ยงจะอ้างว่ะ
ไม่ไหวหรอ
ตัวไปหามาค่อย
มันก็แซ่บเลยเนาะ
โครงการขุดหนองในบุกเกอร์เหรอ
เกิดแท้ ใกล้แล้ว
คุดน้องทีเดียว
นี่มันละ น้ำห้วยใส่
เอาให้พ่อลุงเขาละขุด
ขุดเองแหล้ว
มือนาขุดมือนาขุดมึงเราเทพื้นเทบ่
โครงการเดือนหนึ่ง
บอกพ่อเท่าออกกำลังกายพ่อเท่า ค่อยมอบอันให้เจ้าขุดอัน <laughs> กำหนดช่องเดือน
แซ่บเนาะปลาแค่ไหน
เฮ้ย เจ้า
อืม
นี่นะ ลูกนวลเขานวลเขาแล้วโยนให้มันก่อนดู มันไม่ได้กินข้าวเช้า นวลป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงต่าง
อย่ายานให้แล้วผม
น่ะ
เออนี่ มีหน้านะโยนนั่นแม่ไม่ต้องให้แล้วนะแม่เก๊กแล้วเพิ่นน่ะ
เลยให้อ่ะ
อืม
ตุ้ยเลย
บ่แมวตัวนั้น
จะจานเดียวเนาะ
เด้
อืม
เช้ามันบ่ได้กินข้าว
อืม
ยิ่งเห็น ยิ่งเห็นว่าน
อืมอืม
โอ้มีเสียเนาะ
อืมมีหรือไม่
ไม่หรอ
ในตึก ตาย
คิดว่าเนี่ยอย่างเหรอ
จักมัน
มันหล่อนมาแล้ว
มีตัวแรกอย่างนี้เนาะ
อืม
แม่ไปเล่นมา
เจ้าเข้ามาฮอดผ่าเข้า
ข้าวมีเนาะ ขนาดเป็นอันนี้เวลาก็ยังมีอยู่
มีหมด
นี่มองน้ำไปมองนี่นี่มองนี่ไปมองน้ำใช่ค่ะเพื่อน น้ำไปน้ำมา
มองตามันแมวตัวนี้ ลอกเล็กลอกเล็กอยู่
แต่ย่านเบิ่งเพิ่นซ่องเบิ่งเฮานะ
บอกให้กินละ เกาะให้เกาะว่ะ
แนมเป็นตาย่านแท้ว่า
เนี่ยมันแต่คือจะกินเขาได้
คือคือนั่งกันนะ
แมวพี่วะ
เออ
ลูกหอมมันเก่งเนาะ กินแมงมุมมันกินบัด
ก็กินมากินปลา ตามนี้มันกินปลา
เป็นตึงเลยเนี่ยลมอยู่
จากไหนนะ
แซ่บ
ตำบักหุ่งกินคู่มื้อ
ลมแล้วเนี่ย
โอ้
อย่างน้อยปิววองวอง
ถ้าคุยมาก็จะค่อยไว้กินอันก็กิน ต้องกินอันนี้ก็ได้
ก็แล้ว กินอาหารสำเร็จรูปตลอดสำหรับปลากระป๋อง
ดูดีปะ
ปลากระป๋องต้ม
อ่อนเด้ค่ะอย่างได้เงิน
ตอนช่วยนะเคยกินรูปลาบยัง
กินแต่ปลากระป๋อง
เรากินข้าวน้อยเดียวนะ
เปล่านอน
อืม
เขานอน
ข้ายุคข้ายางมันไม่ได้กินตั้งแต่มีกับปลากระป๋องเลย
เปล่านอนแล้วก็
เอากินได้เนาะ
อืม
โดนๆก็ยอก
โดน
ที่ว่าเจอกินส้มคายอย่างจุ่งหัวจุ่งหัวมากินเลย
พยายามวินึงลมงัว
อืมตามคาดแต่เนาะมันก็มีเรื่องกินเด็กก็มี
ตอนตอนเช้าตอนแรกเน้นอยู่ แต่ว่าตอนช่วยนี่รวบลาบเปล่านอน
นี่ สงกรานต์จะมากันค่ายกันเลย ซื้อหัวมาเอาเงินหามากินรถ
เปลือง เลยซื้อคำมาซื้อ
ผู้สองสามล้านหนึ่งเด้ หัวก๊อกนี่ดีเซฟใช่ปะปิ้น จังเซฟ
ซื้อมา
น้ำโตน้อยซ้ำนั้นเข้ากับบุคาย
อืมขาย อันเดียวเขาสิบขาย
ซื้อมาแล้ว
หืมเจ้าจะเบิ้งขอขยานเจ้า
คนย่างแคมทางมาเอิญมาแล้วกัน
โอ้ย บอกเขาบินไปรถ
บ่คันมาเทแล้ว ตัวนี้เออตัวอันราคาสั้นๆมาได้มา ออกกัน
บ่ยากตัน ขอซื้อหมูน้อยน้องเขามากัน มาเลี้ยงสองสามเดือนก็พอกินเลย
โอ้ยหมูมันบ่อึดดอกหมู
หมูนี่มันกินแซ่บ
บ้าห้องมันบักอะไร อันมามาแล้วก็
กินกินลาตลอดดอก
โม่ตัวเบะมา
บ่ได้กินจากเทื่อ
ได้กินเพื่อ
อืมจักปีละปฐม
หมูเจอเขา
ฮะ
เอาไปกินแล้ว
เอาหมูมาปิ้น แซ่บ
เออมันกระดานมั้ยเดี๋ยวมาเอาไปเลยปะเนี่ย จองที่จองมาพัทยาเนาะด้วยเนาะ
นี่ปีใหม่นี่ ไปวันสวนอยู่ หมูเจ้าของสวนมาอยู่นำเรา จับไว้ได้สองตัวมันอยู่สวนนะ ปีใหม่เอาเฮ็ดเนาะคนว่า
ใช่ว่าเราก็มักกินเบียร์ก็กินแล้วซะนะ ม่วนเนาะ
แห้ง
อืม
มักมัน
งัวนี่กินบ่คัดทำหมูดอก
อืมจานท่าโมงครึ่งแล้ว
แล้วก็ค่ำมาแล้ว
โทรหากุ๊กกิ๊กในซองโมงครึ่ง
อ่าทุกคน
แม่ก็มืดละมื้อเดียว
เบิ่งก่อนนะ อันมันข้าวหลามเราเฮ็ดจังซี่นะ
ข้าวล่ามข้าวกำ
<laughs> พุ่นล่ะ คิดว่าสิบ่อันนั้นทุกคนใกล้สิหมดแล้วทุ่งยางนี่ อืม มันจะสำนีพากันกินข้าวพักผ่อนนิดนึงแล้วลงมาต่อ ไอ้ตุ้ยก็เมื่อละพากันไปดำปลาพุ่นน่ะคิงเปียกไอ้เงี้ย พากันไปดำปลาแล้วก็เมื่อ แรงเติบเลย หมดทุ่งนี่ก็พอดีหมด
โอ้ยใหญ่เนาะพวกนี้เนาะ
ทุกคนเลย บางมันปนกันนะ อันใหญ่ก็ใหญ่อันน้อยก็น้อยตัวตัวสิปูดข้างปูดเอวก็มี ทุกอย่างนี่แต่หัว
โรงงานก็เราโรงงานเหรอ
อาจจะฟ้าบดทุกคน ขี้เฟื่อบังหมดเลยเนาะ มาตอนเช้านะโล่งแท้โล่งว่ะจนเอาแบบแฮมร่างมาเลย
เก้าโมงสิบโมง
เนาะ
ฮ้อน
ส่วนนั้นก็ดังฮ้อนฮ้อนแดดแดด
สองสามโมงไปแล้วก็เย็น
แดดแฮมมาเลย
เย็นเริ่มเย็นหนาวเขาได้บัดนี้
อืม ตอนลูกไปคิดอย่างให้
ยามหนาวแล้ว
ขี่รถจนบ่อยากแก้วเขาเสื้อขนยาว ปัดคิดไปคิดอย่างสองสามแถวแล้วเริ่มจะเกที่มือเสื้อ
มีแต่เครื่องที่เจเดี๋ยวจะแม่นตะกองเครื่องกันหน้าซ่องเท้าเนี่ย
ฮ้อน
พาดมันหาวมันจริง ขันหน้า
คุณก็
หนาวเด้ตอนไป
มาเฮ็ดแห้งแห้งเบาๆเลย
เอ็ดมาว่าซ่องเท้านะบัดที่จะข้อพาดนะบ่เป็น
เสื้อตัวเดียวพาอยู่หัน เอาไปส่วนอย่างคุณหมดนะมีแต่เสื้อข้างยาวแล้วก็ตอนเช้าแล้วก็นุ่งไป เช้านุ่งไปนุ่งกลับมา น้ำมันเย็น
เสื้อหมวกไอ้นั่นเสื้อสีส้มไอ้นั่น ซอกเสื้อแขนยาวอันนั้นมาให้แม่เลยแขนยาวอีนางคิดเอาให้สีดำนุ่งเสื้อนี้ ให้แม่บุญมี
ค่ะนี่
เห็น
เอ๊ะนุ่งเสื้อแขนยาว
มุนมุนมุนเสื้ออันได้เกาะ
เสื้อแขนยาวคือเสื้อลูกขนาดเสื้ออีนางทุกก็เฮอแม่สีดำแขนยาวเนาะมันเป็นแขนนุ่มๆแขนเสื้อ แม่ถามลูกมันนั้นก็อันนี้เสื้อลูกว่าเออเสื้อลูกน่ะสีดำเนี่ยนั่น
มักซิบฮีทันวะ
บ่ กระดุมจับนะกระดุม
โอ้
ต้องซ้ำกระดุมนะ
เออสีดำ ยืดนี่ก็มักมือเลย
อืมเป็นกระดุม อีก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 อ่าอีกชั่วโมงหนึ่ง แล้วบ่ ทงเนาะ นี่อย่างนี้เลย มองนี่คุณ คุณกันอย่างน้อยหนึ่ง คนเบิ่งขึ้นน้อยได้บัด มาให้ละด้นเด้อสัวสิได้อันหนึ่งนี่นะ
มาเขาอ่ะได้มาเขาอ่ะมึง มึงกับเจ้าอ่ะ
ด้นได้นี่ ตอนนี้ว่าสาวปลายทุ่งนี่แหละ แล้วเขาจะมัดรวมกับมันเลยค่ะทุกคน เฮ็ดแล้วมันนี่กา ถ้าแต่อ่าขุด ขุดมาทุกคน ไปขุดมาแล้วก็มาเสียบเบาเลยวันนั้น นี่เฮ็ดอันนี้
อ้าวคันเฮาจะคู่ขนาด เฮาก็ ขุดมาเสียบก้อนเฮาจะไปเรียนเบาเฮาจังได้นับเว้ย
อืม
หมดแล้วเฮาก็จังเอามาเอ็ดมือ
บอกแล้วมาแล้วน้ำจ้างอยู่น้อยมาหายแล้ว
เพราะว่า
เดี๋ยวก็ต้องไม่ได้เอาอีกอยู่แล้วอืมเอามาอีกแล้วสิบโล
เอามารถสิบโลนี่
ก็นับ
อืม
จักร้อยฮอดอยู่บ่เจ็ดแปดร้อยนี่
เบิ่งให้ ใช่แล้วเลยเร็ว
พอแท้เนาะ
อืม
แปดร้อย คัน ร้อยหนึ่งสิคันสมมุติร้อยหนึ่งโลหนึ่งโอ้มันก็ได้เป็นพัน
เขาเป็นมัดมัดเด้มัดมัดหนึงมีห้ามัด แล้วเขาต้องเป็นมัดละโล
บางอันก็น้อยบางบางมัดก็ใหญ่ก็มัดปนกันนี่ บางตัวน้อยก็น้อยตัวใหญ่ก็ใหญ่
บางอันก็สาวฝ่าย
เขาก็สร้างร่วมกันเลยเด้รู้
อืม
อืม
ว่าเอาสิบโลก็มาสร้างให้เลยนะสิบโลนะ
แต่มันก็หนักอีกก็
เขาไม่ได้ว่าเลือกมัดให้เด้
เราเอาอัน ซื้อมาแล้วเราเอาไปสร้างเบื้องหน้าบัดหนึ่งอะมันสิได้จากทุ่งโลนึง ป้าดคนแล้วมาแล้ว
โอ้ยพอมึงพอมึง
เมื่อไปเบื้องมาแล้วก็คือท่านก็ <laughs> มันคืออันเขาล่ามันคือท่านอยู่
คือคือท่านนั่น
เนาะ ท่านรอดท่านน่ะเออ
ท่านรอด ยานะ
แล้วมาแล้วทุกคนนี่
อืม
ไปเมื่อพ่อ
ยังบ่มั่นใจว่าว่าเท่าได้เนาะ
โอ้
แต่ว่าเว้า
เต็มเมือง
เบิ่งคร่าวๆก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยได้ทุกคนเลยป้ามันลมเย็นให้เย็นว่ะ
บอกเอาหน้าก็อันนี้นะ
พุ่นน่ะ
อย่างมัน
เบิ่งตะเวน
ที่เพิ่นไปยอดที่มันฮอตต้นในพระจันทร์
เบิ่งเย็นฮะ เย็นบ่อยๆป้า พาทุกคนพากันเมือละพ่อต้นศักดิ์เนี่ยบ่ทันเมือแล้วเพราะว่าพ่อต้นศักดิ์เอารถอีแตนมา แล้วขนสีเมือพร้อมแม่จำปีก่อน เย็นเย็น เจ็บเอวแล้วคนก้มไล่นะ เด พอดีอนามัยห้องเมืองคักๆเลยนี่ พูนเอามาแต่พูนนะเพราะภาษาคุณมันแต่พูนเพราะว่าเมืองนี่มันตันหมดเลยทุกคนมันตันมานะมืด เดตันมาจังซั่นนะ ใครแต่ว่าดินมันบ่แข็งไรเนาะชอบชอบชอบแล้วก็ออกเลย เข้ามาในสวนยางแล้วอึ้งตึ้งเลยวันนี้นะ มีอิ่มซิมเย็นบ่อยๆเลยทุกคน เย็นขนาดเข้ามาในสวนยาง
อ๋อไปถึงก็ติดตื้อกันกันบ่อย
จะพากันเมืองบ้านแล้วทุกคน ตอนเกาะฟืน เกาะฟืนอยู่แถวนี้ ไล่ตึบ ไปคนเดียวอ้อมมาบ้านกันเฮ็ดเวียกห้องเวียกเฮือนนะทุกคนเนาะ